สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา present การออกสหกิจศึกษา ประจำภาคเรียนการศึกษาปีที่ 2/2564 ณ โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตและโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์ ตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม 2565 ถึงวันที่ 29 เมษายน 2565 วิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ในการออกสหกิจครั้งนี้นะคะ จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาสหกิจหนึ่งท่านก็คือ อาจารย์เลอลักษณ์บุญล้ำ และดิฉันนางสาว Sasithon Phudphon รหัสนักศึกษา 6130612031 วิทยาลัยการคอมพิวเตอร์สาขาธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ พี่เลี้ยงประจำการออกสหกิจในครั้งนี้ 1. นางสาวชนัญชิดาเกลี้ยงเกลาพี่หรือพี่แป๋ว เป็นตำแหน่งหัวหน้า digital marketing โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตและโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์ค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คือนางสาวเบญจวรรณ มากสุวรรณหรือพี่เอตำแหน่ง digital marketing โรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์ค่ะ ต่อไปจะไปที่ประวัติของโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตนะคะ โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดภูเก็ตและภาคใต้ของประเทศไทย เราให้บริการทางด้านการแพทย์แบบครบวงจร ตั้งแต่กระบวนการวินิจฉัยโรค ให้คำปรึกษาทางการแพทย์รวมถึงขั้นตอนการรักษา การผ่าตัดต่างๆ โดยโรงพยาบาลของเรานะคะ มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เทคโนโลยีและทันสมัย ประกอบด้วยคณะแพทย์ที่เชี่ยวชาญทุกๆสาขานะคะ ต่อไปโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์นะคะ โรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์เป็นโรงพยาบาลของคนในจังหวัดภูเก็ต โดยเมื่อก่อนนะคะ โรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์จะเป็นชื่อว่าโรงพยาบาลสิริโรจน์ ต่อมาโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์เข้าเครือในโรงพยาบาลของระบบ DBMS จึงเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์ ส่วนโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์เน้นหลักๆก็คือจะเป็นด้านศัลยกรรมค่ะ เป็นศูนย์ศัลยกรรมความงามที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้ ชื่อว่าศูนย์อาร์ติมิกค่ะ โดยจะมีการผ่าตัดนม การทำศัลยกรรมต่างๆ คือโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์จะขึ้นชื่อในด้านของการทำศัลยกรรมต่างๆค่ะ ต่อไปจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทำ ออกสหกิจในครั้งนี้นะคะ ก็คือลำดับที่ 1 ก็คือจะเป็น Adobe Illustrator ค่ะ Adobe Illustrator เราจะใช้ในการออกแบบกราฟิกต่างๆ ในการทำ Artwork เพื่อสนับสนุนคอนเทนต์ที่เราเขียนนะคะ 2. Microsoft Excel ค่ะ Excel จะเป็นการเก็บข้อมูลต่างๆของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในการรับวัคซีนโมเดอร์นาค่ะ โดยลูกค้าจะลงระบบผ่าน Google Form และเข้าสู่ระบบ Excel เพื่อที่จะเราคีย์คูปองต่างๆ เข้าระบบค่ะ 3. Adobe Photoshop ค่ะ Adobe Photoshop เราจะใช้โปรแกรม Adobe Photoshop และโปรแกรม Adobe Illustrator ใช้คู่กันนะคะ เพราะว่า Adobe Photoshop จะถนัดในด้านการตัดรูปและเอามาแต่ง Artwork ใน Adobe Illustrator ค่ะ ต่อไปจะเป็นโปรแกรม iMed ค่ะ โปรแกรม iMed จะเป็นโปรแกรมของโรงพยาบาลค่ะ ด้านในของ iMed อะค่ะ จะเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับการค้นหาข้อมูลของผู้ป่วย การค้นหาข้อมูลของคนไข้ค่ะ iMed จะเป็นโปรแกรมหลักของโรงพยาบาลเอกชน ที่จะสามารถค้นคว้าหาข้อมูลของประวัติการรักษาของผู้ป่วย หรือว่าข้อมูลต่างๆของผู้ป่วยได้ค่ะ ต่อไป Google Drive ค่ะ Google Drive จะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลคอนเทนต์ต่างๆของ ที่เราเขียนไว้แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่สนับสนุนการเขียนคอนเทนต์ รวมถึงการรวมข้อมูลการเขียน Artwork ข้อมูลการทำ Artwork อยู่ใน Google Drive เพื่อที่จะแชร์ให้ทุกคนสามารถเข้ามาดูได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นระบบ e-coupon DBMS นะคะ ระบบ e-coupon DBMS ก็คือเราสามารถใช้ระบบนี้ในการออกตัวคูปองต่างๆให้กับลูกค้าที่สนใจที่จะซื้อวัคซีนของโรงพยาบาลหรือวัคซีนต่างๆ ถ้าลูกค้าไม่ได้รับคูปองที่ออกจากระบบ DBMS อะค่ะ ลูกค้าจะไม่สามารถเข้ามารับบริการได้และลูกค้าไม่สามารถใช้ชำระเงินได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นงานที่ได้รับมอบหมายในการออกสหกิจครั้งนี้นะคะ งานที่ในการออกสหกิจในครั้งนี้งานที่ได้รับมอบหมายก็คือ 1 ดูแลโปรเจกต์การจำหน่ายวัคซีนโมเดอร์นาให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ 2. การสรุปรายได้จากการขายวัคซีนโมเดอร์นาเพื่อเข้าสู่ระบบของโรงพยาบาลค่ะ 3. การออกแบบ artwork ค่ะ ประกอบการเขียนคอนเทนต์ ก็คือเราจะทำ artwork ในการช่วยในการสนับสนุนการเขียนคอนเทนต์ค่ะ 4. การเขียนคอนเทนต์ต่างๆสนับสนุนแพ็กเกจโรงพยาบาลกรุงเทพศิริโรจน์และศูนย์ศัลยกรรมความงามอาร์ทิมิสค่ะ เราจะเขียนแพ็กเกจ เราจะเขียนคอนเทนต์ที่ออกมาจาก การจัดโปรโมชั่นต่างๆของศูนย์อาร์ทิมิสเพื่อที่จะให้ลูกค้าทราบค่ะ ต่อไปจะเป็นลำดับขั้นตอนในการทำโปรเจกต์ของเรานะคะ ก็คือการจำหน่ายวัคซีนค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะเปิดประชาสัมพันธ์การจำหน่ายวัคซีนในรอบต่างๆ ผ่านทาง Facebook โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตและโรงพยาบาลกรุงเทพศิริโรจน์ค่ะ ผ่านทาง LINE แอดของช่องทางของโรงพยาบาลทั้งสองโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ Instagram โดยลูกค้าที่มีความสนใจในการจะจัดจองซื้อวัคซีนนะคะ ลูกค้าสามารถลงแบบฟอร์มได้เพื่อที่จะ แจ้งความจำนงในการ ต้องการรับวัคซีนค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นที่2นะคะ เมื่อลูกค้ากรอกระบบแจ้งความจำนงในการต้องการรับวัคซีนมาแล้ว ทางเราอะค่ะ จะทำการกรอกข้อมูลลูกค้าเข้าสู่ระบบเพื่อที่จะออกระบบ e-coupon ให้ค่ะ ด้านข้างนี้นะคะ จะเป็นหน้าระบบของคูปองค่ะ หน้าระบบของ e-coupon เราจะใส่ username กับ password ของรหัสพนักงานเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะทำการจัดจำหน่ายวัคซีนให้กับลูกค้า ต่อไปจะเป็นการกรอกข้อมูลลูกค้าผ่านระบบ e-coupon ค่ะ ระบบ e-coupon เราจะต้องกรอกข้อมูลพื้นฐานของลูกค้าทั้งหมด หากข้อมูลช่องใดที่เราไม่ได้กรอกค่ะ มันจะทำให้ระบบไม่สามารถรันไปต่อได้ โดยในหน้านี้นะคะข้อมูลที่สำคัญก็คือวันเดือนปีเกิดค่ะ เพราะว่าวันเดือนปีเกิดจะใช้ในการเป็น password เปิด การชำระเงินของลูกค้าค่ะ หลังจากที่เราทำการ คีย์คูปองคีย์ข้อมูลลูกค้านะคะ เราจะเป็นทำการ add แพ็กเกจต่างๆ ผ่านระบบ e-coupon DBMS ค่ะ แพ็กเกจที่เราเลือกในครั้งนี้นะคะ ก็จะชื่อแพ็กเกจว่าวัคซีนโมเดอร์นาค่ะ โดยเราจำกัดให้ 1 เข็มต่อ 1 คนในราคา 1,650 บาทค่ะ ลูกค้าสามารถโอนสิทธิ์ให้กับทุกคนได้ค่ะ แต่ลูกค้าจะต้องแจ้งกับทางพนักงานก่อนที่จะมารับวัคซีน 3 วันเพื่อทำการเปลี่ยนชื่อคูปองและส่งคูปองตัวใหม่ให้กับลูกค้าค่ะ หลังจากนั้นเรา add แพ็กเกจทุกอย่างเรามาตรวจสอบข้อมูลเพื่อที่จะทำการส่งข้อความไปหาลูกค้า ให้ลูกค้าเปิดลิงก์ชำระเงินค่ะ ส่วนด้านข้างนี้นะคะจะเป็นลิงก์ชำระเงินที่ทางโรงพยาบาลได้จัดส่งผ่าน SMS ค่ะ ลูกค้าสามารถเปิดลิงก์ชำระเงินได้ผ่าน SMS ที่เราส่งให้โดยรหัสผ่านในการกรอกนะคะ ก็คือจะเป็นวันเดือนปีเกิดเป็นปีคศค่ะ ถ้าหากลูกค้าใส่ปีพศลูกค้าจะไม่สามารถเปิดระบบได้ค่ะ หลังจากที่เราทำการชำระเงินเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมีตัวคูปองต่างๆ ผ่านเข้าไปในอีเมลค่ะ หน้าคูปองก็คือจะอยู่แบบเป็นด้านข้างนี้นะคะ ก็คือเราจะมีตัวคูปองให้ลูกค้าไปในอีเมล ลูกค้าจะต้องนำคูปองตัวนี้มายื่นในวันรับวัคซีน หากลูกค้าไม่มีตัวคูปอง ลูกค้าจะไม่สามารถรับวัคซีนได้ เพราะว่าตัวคูปองนี้จะเป็นการบ่งบอกว่าลูกค้าได้ทำการชำระเงินและซื้อวัคซีนของโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ลูกค้าทำการชำระเงินทุกอย่าง ลูกค้าอยากตรวจสอบสิทธิ์ของลูกค้าในการเข้ารับวัคซีนในครั้งนี้ ลูกค้าสามารถเข้าสู่ระบบหน้าเพจโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ต เพื่อที่จะเช็ค ลำดับการรับวัคซีนของลูกค้าว่าลูกค้าอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ หรือลูกค้าได้รับวัคซีนของโรงพยาบาลไหม แต่ส่วนใหญ่ที่ลูกค้ากรอกเข้ามาลูกค้าทุกท่านจะได้รับ แต่บางท่านก็คือจะสละสิทธิ์ไปไม่ได้รับคือชำระเงิน แต่ว่าไม่สะดวกมาจะขายต่อ โรงพยาบาลอาจจะเป็นตัวกลางในการขายต่อให้ได้ค่ะ แต่บางท่านก็คือเหมือนเราขายไม่ได้จริงๆ ก็คืออาจจะมีบางเคสค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างคอนเทนต์นะคะ ที่เราเขียนให้กับโรงพยาบาลกรุงเทพศรีโรจน์ค่ะ อันนี้ต้องขอเกริ่นก่อนว่าคอนเทนต์โรงพยาบาลกรุงเทพศรีโรจน์และโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตเขาจะมีแผนการวางเขียนคอนเทนต์ในแต่ละเดือนอยู่แล้ว ซึ่งคอนเทนต์ที่เราเขียนนะคะบางโพสต์อาจจะไปออกเดือนกรกฎาคมสิงหาเลย หรือบางโพสต์ก็อาจจะโพสต์แล้ว ส่วน ด้านข้างนี้จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับวิตามินช่วงปีใหม่ค่ะ เป็นงานแรกที่เราไปแล้วก็เราได้ทำเลยก็คือเราเขียนคอนเทนต์เกี่ยวกับการดื่มวิตามินของศูนย์อาร์ทิมิสโรงพยาบาลกรุงเทพศรีโรจน์ค่ะ เราด้านข้างถัดมาก็คือจะเป็นการเขียนคอนเทนต์สนับสนุนเกี่ยวกับโปรโมชั่นต่างๆของโรงพยาบาลกรุงเทพศรีโรจน์ค่ะ เกี่ยวกับวันเกิดแพ็กเกจ Early Bird ค่ะ เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับลูกค้าทราบค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นการใช้ Excel ในการทำวัคซีนโมเดอร์นานะคะ เราใช้ Excel ในการประมวลผลต่างๆ เช่น ลูกค้าประจำวันว่าวันนี้ลูกค้ามาเท่าไหร่ เราใช้ Excel ในการดูข้อมูลต่างๆ Data ต่างๆ ว่าลูกค้าไม่ได้มารับวัคซีนเท่าไหร่ วันนี้วัคซีนเหลือเท่าไหร่ ซึ่งในการรับวัคซีนครั้งนี้ค่ะ เราจะดูยอดทุกวันเพื่อที่เราจะได้ manage การจัดการวัคซีน เพราะว่าวัคซีน 1 ขวดค่ะจะฉีดได้ทั้งหมด 15 เข็ม ซึ่งถ้าเราเปิดวัคซีนแล้วเราจะต้องหาลูกค้าให้ครบทั้งหมด 15 คน ไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่สามารถปิดขวดได้ เราก็ต้องใช้ Excel ในการ manage ถ้าลูกค้าไม่มาเราก็จะต้องเปิด ลูกค้าท่านอื่นเข้าไปเพื่อที่จะให้ลูกค้าค่ะได้เลื่อนคิวขึ้นมาฉีดก่อน อันนี้ก็จะเป็นงาน artwork นะคะ ที่เราออกแบบให้กับโรงพยาบาลกรุงเทพศรีโรจน์ค่ะ ตัวอย่างงาน artwork นี้ก็คือว่าเป็นโปร Early Bird ของโรงพยาบาลกรุงเทพศรีโรจน์ค่ะ แล้วก็เป็นโปร drip วิตามินต่างๆของศูนย์อธิมิตรโรงพยาบาลกรุงเทพศรีโรจน์ค่ะ โดยใช้โปรแกรมAdobe Photoshop และโปรแกรม Adobe Illustrator ค่ะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ เป็นการออกแบบartwork ต่างๆของโรงพยาบาลกรุงเทพศรีโรจน์ค่ะ ต่อไปงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายนะคะ นอกจากการฝึกงานในครั้งนี้เราได้รับหน้าที่เป็นเอลค่ะ เอลในการประเมินโรงพยาบาลตามมาตรฐาน JCL ค่ะ เราได้เป็นเอลในการดูแลความเรียบร้อยต่างๆ ในสัปดาห์การประเมิน GCL ของโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตค่ะ ต่อไปเราได้รับมอบหมายในการขายแพ็กเกจตรวจสุขภาพของโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตค่ะ แพ็กเกจตรวจสุขภาพจะเป็นแพ็กเกจตรวจคัดกรอง 5,550 บาทของโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตค่ะ ลูกค้าส่วนมากจะเป็นลูกค้าต่างชาติที่สนใจมากกว่าลูกค้าคนไทย ต่อมาเราก็ได้รับมอบหมายงานเพิ่มเติมก็คือเราได้รับคำสั่งเราได้รับมอบหมายเพิ่มเติมคือ ช่วยทีม multi ของโรงพยาบาลกรุงเทพ ศรีโรจน์ในการประชุมไลฟ์ นานาชาติของโรงพยาบาล ซึ่งปีนี้โรงพยาบาลกรุงเทพศรีโรจน์เป็นเจ้าภาพ หนูได้รับหน้าที่เป็นเปิด Presentation ให้กับ หน้าศูนย์ประชุมค่ะ แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยค่ะ ต่อไปประโยชน์ที่ได้รับจากการปฏิบัติงานครั้งนี้นะคะ 1. เราได้เรียนรู้วิธีการออกแบบต่างๆ ทั้งตั้งแต่โปรแกรม Illustrator Photoshop ซึ่งอย่างที่รู้ค่ะ โปรแกรม Illustrator หรือ Photoshop ปกติเราก็คือไม่ได้เรียนเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ได้เรียนวิชาชีพเลือก เราก็ได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นค่ะ 2. เราได้เรียนรู้การทำงานในชีวิตจริง ประสบการณ์จริง แล้วก็ได้เจอกับสถานการณ์จริงๆ ที่เราสามารถเจอได้ในทุก วันในการทำงานของเราค่ะ 3. เราได้ฝึกการแก้ไขปัญหาต่างๆ ในแต่ละงานที่ได้รับมอบหมายค่ะ แน่นอนค่ะในการทำงานในแต่ละงานเราต้องมีปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่า เราก็รู้จักการ manage การจัดการการปัญหาต่างๆ ที่เราได้ทำในงานสหกิจในครั้งนี้ค่ะ 4 ก็คือได้เรียนรู้วิธีการสื่อสารข้อมูลกับลูกค้า รวมไปถึงการฝึกทักษะต่างๆ อย่างเช่นลูกค้าติดต่อโทรประสานงานก็คือจะติดต่อกับเราโดยตรง เราก็ต้องรู้วิธีการพูดคุยกับลูกค้าเพื่อที่จะให้ลูกค้าเข้าใจในส่วนที่เราต้องการจะสื่อค่ะ 5 การเรียนรู้การสังคมการทำงานในทีมโรงพยาบาล อย่างที่เรารู้กันนะคะ เราเห็นเบื้องหน้าว่าโรงพยาบาลทำงานแบบนู้นแบบนี้ แต่เราไม่เคยเห็นว่าฝั่ง back office ของเรา เราทำงานงานเราได้เรียนรู้ประวัติการทำงานต่างๆของโรงพยาบาลกรุงเทพ ภูเก็ตและกรุงเทพศรีโรจน์ค่ะ 6 เราได้รับผิดชอบในงาน เราได้ฝึกความรับผิดชอบในงานของตัวเองค่ะ ซึ่งงานในแต่ละงานที่เราได้รับมอบหมายค่ะ มันจะมีเวลา deadline timeline ของมัน เราจะต้องทำงานให้เสร็จตามเวลาที่เขากำหนดให้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ การออกสหกิจในครั้งนี้ เรามีความสุขมากๆในการออกสหกิจ แล้วก็พี่ที่ทำงาน พี่ที่สหกิจก็คือดูแลเราอย่างดี แล้วก็ ช่วยเหลือเราทุกอย่าง เราได้รับการ ดูแลที่ดี แล้วก็เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเพิ่มขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ